ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ โอเคครับ ก็มา ดูกับไฟฉายยี่ห้อ Imalent นะครับ DM70 นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านแบตเตอรี่ 21700 นะครับ 1 ก้อนนะ อาการตอนแรกที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ก็ บอกว่าหลอดไฟหน้าไม่ติดนะครับ แต่ไฟที่สวิตช์ทำงาน นะครับ ก็ผมก็ได้ทำการถอด test ถอดหลอดออกมาดู ถอด test ให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าหลอดไฟนะติดปกตินะครับ หลอดไฟติดปกติเลย แต่ที่ไม่ปกติคือตัว driver นะ เพราะว่าผมลอง test ทุกจุดไล่หาแล้วมัน ไม่เจอจุดไหม้ไม่เจอจุดเสียนะครับ แต่โหมดการทำงานมัน โหมดเขาเรียกโหมดการทำงานโหมดสั่งการอะมันหายไปนะครับ ทำให้เจ้าตัวไฟฉายเนี่ยไม่สามารถทำงานได้เลย ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาเรียก driver short ช็อตก็คือโหมดหายไปเลยนะครับทำอะไรกับมันไม่ได้นะ โอเค ผมก็พยายามหา driver มาดัดแปลงให้นะครับ ถ้า ตัวไฟฉายเนี่ยมันมีข้อจำกัดเรื่อง ขนาดของ driver ขนาดพื้นที่ในการใส่นะครับ มันก็จะทำให้ หา driver หลายๆรุ่น ลงล็อกไม่ได้นะครับ ถ้าดัดแปลงแล้วถ้าไม่พอดีกับมัน ถ้าไม่พอดีกันนะครับ ไม่พอดีกับของเดิมนะครับ มันก็ ดัดแปลงไปก็ใส่ไม่ได้นะครับ เวลาดัดแปลงมันต้องใช้ วัดขนาดทุกอย่างให้มันลงตัวนะครับ แล้วก็ รวมถึงว่าจะใช้สวิตช์คอกลับมาได้เหมือนเดิมไหมนะครับ พอดีเราก็ ใช้ driver รุ่นอื่นใส่ดัดแปลงเข้าไปนะ จะ driver ของเดิมเนี่ยใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูโหมดการทำงานกันนะ ของเจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ขอกล้องโฟกัสก่อน นี่นะ Imalent นะครับ ไฟที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ไม่โชว์แล้วนะครับ จะไม่โชว์สถานะการทำงานนะ เพราะว่า driver ตัวเก่าถูกถอดออกไปนะครับ จะไม่ทำงานแล้วนะ โอเค นี่นะครับ ผม ลืมไขแน่น ผมยังไม่ไขแน่นนะ ลืมไป โอเค เดี๋ยวขอหมุนหน่อย โอเค หมุนแน่นเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะ หมุนแน่นเรียบร้อยนะครับ โอเค นี่หมดหนึ่งนะครับ หมดหนึ่ง หมดหนึ่ง ถ้าเราเปิดไว้นี่นะครับ ดูกันชัด ถ้าเราเปิดไว้ เรากดเปิดไว้แล้วเราไม่เปลี่ยนโหมดนะครับมันก็เท่ากับเป็นปิดและเปิด นะครับ ปิดกับเปิดนะแต่ถ้า เวลาเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับนี่ ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดนะ กดค้างครับ นี่มันจะไล่ step แสงไปเรื่อยๆนะครับ โหมด 1 2 3 4นะครับ4นี่คือเทอร์โบสว่างสุดนะครับ ลองวัดแล้วนะครับอยู่ที่ 5,500 ลูเมนนะครับ 5,500 ลูเมนนะตัวนี้ พี่เจ้าของไฟฉาย บอกว่าอยากได้แรงกว่าเดิมอีกหน่อยนึงนะครับก็จัดไป นะครับนี่ 5,500 ลูเมน นะครับแล้วก็เข้าโหมดลัดได้นะ สมมติ เข้าอยู่นี่นะ โหมด1นะครับ double click เลย double click เลยเข้าเทอร์โบปึ้ง สว่างโล่เลยนะครับ double ดับอยู่นะครับนี่นะกด double click ปึ้ม หรือดับอยู่จะให้กดเป็นกระพริบนะครับกด3ครั้ง1 2 3นี่ กด3ครั้ง triple click นะครับ1 2 3นี่3ครั้ง เข้าโหมด strobe นะครับ โหมด strobe นะ หรือ เจ้าตัวไฟฉายเนี่ยนะครับมันจะจำแสงสุดท้ายที่เราเปิดไว้ด้วยนะครับ นี่สมมุติว่าเราเปิดเทอร์โบนะครับเปิดเทอร์โบอยู่สมมุติเราปิดไป ปุ๊บเรากดเปิดตุ่มโหมดเทอร์โบก็ยังทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับก็กดง่ายๆนะ กด1ครั้งเปิดกดอีก1ครั้งปิดนะครับ แล้วก็เวลาเปลี่ยนแสงนี่นะครับ ดูเปลี่ยนแสงกดค้าง1 2 3 4 1 2 3 4นะครับ นี่มันจะมี4ระดับแสง เข้าโหมดกระพริบโหมด strobe นะครับกด3ครั้ง1 2 3นี่1 2 3ก็กระพริบ หรือโหมดอยู่โหมดเทอร์โบจะเข้า อยู่โหมด low โหมดต่ำสุดนะครับจะเข้าเทอร์โบเลยเข้าเทอร์โบกด double click ก็คือกด2ครั้ง1 2ปุ๊บมันก็จะเข้าเทอร์โบเลยทันทีนะครับ อย่างนี้นะครับกดใช้งานไม่ยากครับกดใช้งานไม่ยาก ใช้งานง่ายด้วยนะครับแต่ล็อกปุ่มกดไม่ได้นะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนล็อกปุ่มกดไม่ได้นะ ก็ถ้าจะล็อกปุ่มกดถ้ากลัวมันลั่นนะ ถ้าเวลามันลั่นสมมติถ้าพี่กลัวไฟฉายจะลั่นนะกลัวมันกดเปิดเองอย่างนี้นะครับ แนะนำให้คลายฝาท้ายออกนิดนึงอย่างนี้ คลายฝาท้ายออกนิดนึงนะครับ คลายฝาท้ายออกนิดนึงเวลาตัวไฟฉายเนี่ย มันก็ไม่ลั่นละ อย่างนี้เวลาพี่เก็บใส่กระเป๋าหรือเก็บใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยปุ๊บใส่กระเป๋ากางเกงปุ๊บเนี่ยโอกาสลั่นมีไหม เนี่ยถ้าอยู่ในกระเป๋ากางเกงเนี่ย โอ้ถ้ายิ่งไปนั่งด้วยนะครับพี่ไม่ต้องห่วงลั่นแน่นอนนะหรือ ไปใส่กล่องใส่กระเป๋าเดินทางนะครับโอกาสลั่นมีแน่นอนนะแนะนำให้คลายฝาท้ายออกทุกครั้งนะครับ จะได้ตัดการทำงานของวงจรตัวไฟฉายนะครับ ตัดการทำงานของตัวไฟฉาย ในไฟฉายทุกๆตัวเลยนอกจากไฟฉายจีนนะครับไฟฉายเกรดตลาดนัด พวกนี้จะ บางตัวจะไม่มีสีอโนไดที่เกลียวนะครับ มันจะไม่ตัดการทำงานนะครับ เวลากลับมาใช้งานเสร็จปุ๊บเราสมมติเราหยิบออกมาจากกระเป๋าปุ๊บเรามาหยิบการใช้งานปุ๊บเราก็ปิดฝาท้ายเข้าไปนิดนึงนะแล้วกดเลย มันก็ติดแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยติดได้หมดเลยนะครับ เราแค่เราคลายฝาท้ายออกปุ๊บมันก็ดับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ช่วยตัดการทำงานของวงจรเลยนะครับ โอเคครับก็มีวิธีการแนะนำแค่นี้นะครับก็ ขอจบคลิปไฟฉายแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ สนใจ พี่ท่านใดนะครับที่ดูผ่านคลิปผ่านทาง YouTube ทาง TikTok นะครับก็ถ้าจะสนใจซ่อมไฟฉายนะครับ ก็ โทรมาได้ที่เบอร์โทร 091-423-2399 นะครับช่างมิ้นนะครับ หรือ ID Line ก็ได้นะครับติดต่อมาทาง ID Line ก็ได้ นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ